อ่ะสวัสดีครับผมมาพบผมแล้วว่าสันชัวร์ผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ถือว่ามาแชร์ หรือมาร่วมศึกษากับหลาย ๆ คนที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผมตระกูลเป็นพวก Arduino พี แอล ซี หรือตัว Raspberry ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความ สนใจของแต่ละท่านครับว่าสนใจในด้านไหนโอเค ที่เห็นเนี่ยคือเป็น เป็นตัว relay นะครับผม relay ครับที่เอาไว้เป็นเรียกง่ายเป็น contact
Wow. Okay.
ก็หลักการมันคือมันจะทำงานได้ในกรณีที่มี สัญญาณให้กับมันครับ สัญญาณที่ให้ก็เป็นสัญญาณ digital นะครับผม ศูนย์กับหนึ่งหรือที่เขาเรียกกันว่า low active high active นี่ครับผม high active ก็เปรียบเสมือนเป็น หนึ่ง low active เปรียบเสมือนเป็น ศูนย์ แต่ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนนะครับที่กำลังศึกษาหรือ ริเริ่มครับสนใจเกี่ยวกับพวกไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผม คงสงสัยนะครับว่า low active คืออะไรนะครับผม แล้วก็ high active คืออะไร ศูนย์คืออะไร หนึ่งคืออะไรครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สัญญาณดิจิตอลนะครับผมที่เขาเรียกกัน หรือที่เขานี่กันนี่กันมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า ศูนย์นั้นมันคืออะไร แล้วก็หนึ่งเนี่ยมันคืออะไร แล้ว low active high active นี่มันแตกต่างยังไงครับ มันมา มันมา มันมาได้ยังไง แล้วทำไมเขาเรียก high active ทำไมเขาเรียก low active อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปนี้มีคำตอบนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับ อันดับแรกครับผม ผมก็จะทำการต่อ contact relay ให้ดูก่อนนะครับผม แล้วแล้วก็ผมก็ทำการจ่ายสัญญาณให้กับมันครับ เป็น low active กับ high active ครับ แล้วดูปฏิกิริยาของ relay นะว่ามัน จะทำงานยังไงครับ โอเค ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูให้ตัวเป็นตัวที่เป็นอ่า นี่ครับหนึ่ง channel นะครับผม ตัวนี้มันมี สอง สถานะนะครับผม คือเราสามารถปรับเป็น high active สังเกตตัว H ดูครับนี่ครับ มันจะมีตัว H อยู่นะครับ คือ high active ถ้าผมสับตัวในตัว jumper นะครับผม ไปยังตัวฝั่ง low นะครับผม มันก็ทำงานในช่วง low active ก็ประมาณนี้ โอเค อันดับแรกผมก็จะกลับมายังตัว high active ก่อนนะครับ นี่ครับ กดอถอด jumper แล้วก็มามาจ้ำที่ตัว H นะครับ นี่ครับ ดูครับ โอเค แล้วผมก็ จะทำการ เอาสาย jumper เรานะครับ นี่ครับสาย jumper ที่ใช้นะครับผม ต่อ ไฟเลี้ยงให้กับตัว relay นะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมต่อคือผมจะต่อไฟเนี่ยไฟบวกจะเป็น ดี ซี บวกนะครับ แล้ว ดี ซี ลบแล้วก็ in นะครับ อ่ะ มาดูครับ แรกก็ตามสีแล้วนะครับผม บวกสีขาวนะครับ ขันให้มันบวกกันครับ โอเค แล้วก็ทำการเอาใส่
Okay.
ใส่เคเบิลครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ขันครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่
Okay.
ก็ขันเข้าไปครับนี่ครับ อ่ะ เมื่อเสร็จนะครับจะเห็นได้ว่า สายสามสีนี่ครับสีขาวจะเป็น อ่า ดี ซี บวกนะครับผม ส่วนสีดำจะเป็น ดี ซี ลบแล้วก็ส่วนสีม่วงนะครับผม จะเป็น อ่า input นะครับผมเป็น in ของผมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า High Active มันคืออะไร แล้วก็ Low Active มันคืออะไรนะครับผมโดยผมจะเอาไฟเลี้ยงมาจากตัวนี่ครับตัวบอร์ด Arduino ของผมนะครับ นี่ครับผมจะเอาไฟเลี้ยงมาจากบอร์ด Arduino นะครับผม นี่ครับ ไฟเลี้ยงมาจากบอร์ด Arduino ครับแล้วก็ผมก็ทำการก็ไฟลบ นะครับผมลบแล้วก็ไฟบวกนะครับโอเค สังเกตได้ว่า ตอนนี้ สังเกตได้ว่าตอนนี้ แอล อี ดี ติดนะครับคือ relay ของเรานะพร้อมที่จะใช้งานนะครับ อ๋อสังเกตดูไฟจะติดนะครับถ้าเห็นนะจากจาก จากกล้องที่ผมให้ดูนะครับไฟจะติดนะครับผมอ่ะ จากนั้นอ่ะเดี๋ยวเราผมจะมาสาธิตดูว่า ผมจะสาธิตดูว่าเป็น High Active High Active มันคืออะไรครับสัญญาณที่จะเอามากระตุ้นให้ relay ผมทำงานนะครับผมสังเกตดูในกรณีที่ relay ผมมีการ trig หรือมีการทำงานนะครับผมไฟสีนี่ครับจะเป็นหลอดฝั่งนี้นะจะเป็นหลอดสีเหลืองจะติดนะครับ แล้วผมจะเอาสัญญาณเนี่ยไปจิ้มกับอะไรครับอ่าดูดูดูสังเกตดีนะครับ เห็นปะผมปรากฏว่าติด ผมจิ้มกับไฟบวกนะผมสัญญาณที่ใช้นะผมจิ้มกับไฟบวกนะครับ อ่าผมปรากฏว่ามันติดมันติดนะครับผม relay ผมมา trig อ่าผมลองจิ้มกับไฟลบดู ไม่ทำงานครับผม งั้นสรุปได้ว่า High Active ที่มันปล่อยมาจากตัว Microcontroller นะครับผมหรือมีการ ส่งสัญญาณมาจากตัว Microcontroller พี แอล ซี ต่างๆเนี่ย ไอ้นั้นหมายความว่ามันเป็นไฟบวกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบวก หนึ่งถึงสาม สามถึงห้าโวลต์เนี่ยแล้วแต่ครับขอเป็นไฟบวกสัญญาณบวกออกมาครับนั่นก็ถือว่าเป็น High Active หรือเป็นหนึ่งออกมานะคือไฟบวกนะครับผมหลังจากจะเป็นไฟบวกนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับผมผมต่อเป็น High Active นะครับผม มันทำงานในช่วง High Active คือสัญญาณบวก มันต้องจิ้มกับไฟบวกนะครับผมสัญญาณมันก็ มีการทริกเห็นป่ะสังเกตได้ป่ะ โอเคอ่ะ ปัญหาแรกอ่ะเรามาดูแล้วส่วนเออแล้ว Low active ล่ะมันเป็นอะไร อ่ะอยากรู้ก็เดี๋ยวมากลับขากันดูครับ ผมก็ทำการกลับนะครับตัว jumper นะผม กลับตัว jumper นะมาจิ้มฝั่ง L นะครับคือ low อ่ะเอาเราสังเกตนะผม ผมจะเอาไฟ ไฟเนี้ย สัญญาณให้ input ของผมนะไปจิ้มไฟบวกนะครับ ถามว่าติดไหม ไม่ติดแล้ว อ้าวแล้วทำไมอ่ะ อ่ามาดู แล้วผมไปจิ้มไฟลบ อ่ะเห็นไหมมันติด เห็นปะ ผมผมปรับสถานะตัว relay ให้เป็น low active ทำงานช่วง low active แล้วผมเอาไปจิ้มไฟลบ เห็นปะมันทำงานมัน trig สรุปได้ว่า
Okay.
Low active คือ ลบนั่นเองนะครับผม คือลบศูนย์โวลต์หรือ จี เอ็น ดี ที่เขารู้จักกันว่า จี เอ็น ดี คือไฟลบ Low active หรือศูนย์เปรียบเสมือนสัญญาณที่ปล่อยมาคือเป็นช่วงลบครับผมสัญญาณที่เป็นขาลบนี่ครับ หรือถ้าเปรียบเทียบกับกราฟที่ ผมผมอาจจะไม่พูดดีกว่า คืออาจหลายๆคนอาจที่ที่เพิ่งริเริ่มนะครับผมอาจจะไม่เข้าใจว่ากราฟมันมีขาลงกับขาขึ้นนะครับผม ขาขึ้นจะเป็นไฟบวกช่วงลงถึงขอบถึงเป็นไฟลบนั่นเองนะครับผมศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งนะนี่แหละครับ ข้อสรุปนะครับของ สรุปสรุปเลยว่า low active คืออะไรแล้วก็ high active คืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็นึกภาพไม่ออกครับ นี่ครับคำตอบของคลิปนี้ ว้าว